สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักสำหรับราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2025 สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ แต่ว่ารับชมได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ ควบคู่กันไปด้วยนะ ลัคนาไทยแล้วก็ตามแบบตะวันตก รับชมควบคู่ไปได้เลยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิป หินมงคลวัตถุมงคลลิงก์อินสตาแกรมใต้คลิปขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีพฤษภค่ะ ความรักราศีพฤษภเดือนตุลาคม Energy ของผมบอกว่าอย่าให้สิ่งเก่าๆหรือสิ่งเดิมๆนะมาขัดขวางการเริ่มต้นใหม่นั่นหมายความว่าหลายๆท่านราศีพฤษภอาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่ากลับมาวนเวียนทำให้คุณตัดสินใจลำบากหรือว่าอาจจะเป็นความคิดคุณนะคะยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆทำให้เขาเรียกว่า move on เป็นวงกลมถ้าใครเป็นอย่างนั้นอยู่ราศีพฤษภก็ขอให้ออกจากวังวนนั้นนะคะเพราะตอนนี้ Universe อยู่ข้างคุณความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณนะความโชคดีอยู่เคียงข้างคุณในเรื่องราวของความรักแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค energy ไปพร้อมๆกันเลยนะเรื่องราวความรักของคุณในเดือนตุลาคมราศีพฤษภค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีพฤษภค่ะ เหมือนว่าจะมีของสองสิ่งหรือคนสองคนนะเข้ามาในชีวิตนะ พลังงานคนเดิมๆก็ยังวนเวียนอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนไกล แต่ถ้าใครบอกว่าไปไกลแล้วคงไม่กลับมาก็ดูที่คนโสดนะ ไพ่ The Empress ขึ้น แต่เห็นไหมไพ่ของการตัดสินใจเลือกมันมีอยู่นะสำหรับ ราศีพฤษภ โอเค ยังไงก็ต้องเลือกแหละเนาะราศีพฤษภไพ่มันค่อนข้างชัดเจนว่าคุณมีเกณฑ์การจะต้อง ตัดสินใจเลือกเกิดขึ้นสำหรับราศีพฤษภที่รักทุกท่านนะคะ โดดเด่นไปทางคู่ที่เป็นประเด็นก็อ่านคู่ที่เป็นประเด็นให้ก่อนเลยนะคะราศีพฤษภ คนเก่าๆอาจจะมีเกณฑ์การที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ระยะเวลาก็ภายใน 1-2 เดือนหรือว่าแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเองแหละนะคะ คนเก่าของคุณอาจจะเป็นคนแดนไกลนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องใช้การ communicate ติดต่อสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาคนนี้จะติดต่อสื่อสารกลับมาหรือบางทีอาจจะเซอร์ไพรส์นะ เดินทางมาหาคุณเลยนะ เมื่อนั่นเมื่อนี่โดยที่คุณไม่รู้หรือว่าโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะสำหรับราศีพฤษภ พลังงานผลนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีมังกรเป็นหลักนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ คนคนนี้คงจะหายไปนานแล้วล่ะ แล้วก็อยู่ไกลกันอยู่คนละพื้นที่นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กันเนี่ยน่าจะบล็อกกันไปสักระยะหนึ่งละ มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะใช้เรียกได้ว่าแอคหลุมอะนะ account ปลอมนะคะ เข้ามาทักทายคุณผ่านทางสื่อโซเชียลอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ใกล้กันใดๆก็ตาม อาจจะมีเกณฑ์การโทรมาหาคุณ ส่งข้อความ SMS มาหาคุณว่าขอเริ่มต้นใหม่ ขอพูดคุย ขอเคลียร์ใจ ขอใดๆก็ตามนะคะ ที่เขาสามารถที่จะหาเหตุผลมาได้เพื่อที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ หลังจากที่ตัดสินใจคิดดีแล้วนะคะ ถามว่าการที่เขาห่างไปเขามีคนคุยอื่นไหม มีค่ะ แต่ยังไม่ถูกใจ มีแต่ไม่ได้เจอใครที่ดีเท่ากับคุณ ที่เป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ตัวเลือกค่อนข้างเยอะ ทั้ง2เหรียญทั้งเดวิลแล้วก็ไพ่ถ้วย แล้วก็จบปิดจบด้วย2ถ้วยเนี่ย อยากจะบอกว่าเนื้อคู่ของคุณหนนี้มันมี2พลังงานนะ 1เป็น Good Karma กับเป็นคู่ Karma นะ Good Karma ก็คือเป็นคู่ที่มีชะตาผูกพันที่จะมารักกันและเป็นไปในทิศทางที่ดีทุกอย่าง Energy เป็นพลังงานสายขาวกับ Karma Relationship หมายถึงเป็นคู่เหมือนกับคู่กรรมนะตามภาษาพุทธที่เขาว่าที่เข้ามาแล้วปวดหัวปวดใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการแล้วก็เหนื่อยนะดังนั้น คุณก็จะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีแหละระหว่างคนใหม่กับคนเก่านะคะมี2พลังงานที่จะก้าวเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจนะแต่ในเคสที่คุณไม่ได้มีใครเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีคนเก่าด้วยเราก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องของพลังงานของคนโสดได้แต่ว่าคนนี้ราศีพฤษภก็โดดเด่นที่คนเก่านะจะกลับวนเวียนวนเวียนเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจอีกครั้งว่า จะ ไปต่อกับคนไหนหรือว่าจะเปิดโอกาสให้คนทั้งคู่แล้วก็ค่อยเลือกทีหลังแบบนี้ก็ได้นะคะแต่พลังงานออกมาบอกว่า ตัวคุณอาจจะต้องติดอยู่ในห้วงเวลาของความสับสน ไม่สบายใจ อึดอัดใจกับการตัดสินใจเลือกครั้งนี้ ถามว่าทำไมถึงยังอึดอัดใจ เพราะว่าบางทีคนที่กลับมา เขาอาจจะยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณอยู่ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไวเวอร์ซ่าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนเนี้ย คนที่จะกลับเข้ามาหรือมีชะตาวนเวียนเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากๆมากๆเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบจะเอายังไงดีนะคะ จะเอายังไงดี จะไปต่อยังไงดีนะคะ ประมาณนี้ ในท้ายที่สุดการตัดสินใจเลือกคงจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนอะ โชคดีเข้าข้างคุณ นั่นหมายความว่าถ้าคนที่ไม่ใช่เนี่ย น่าที่จะถูกตัดออกนะคะ โดยธรรมชาตินะ บางทีตัวเขาอาจจะทำตัวเขาเองให้คุณได้ตัดสินใจได้ว่า ไม่ไปต่อกับคนคนนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ มาถึงคนโสดบ้าง คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนรู้ใจไหม มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาให้เลือกค่ะ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าได้ หรือถ้าใครไม่มีคนเก่าก็มีคนสองคนเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก คนคนหนึ่งเป็นคนเจ้าเสน่ห์คลั่งรักแล้วก็เจ้าชู้นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวัง อีกคนนึงพลังงานเขาเป็น Empress ก็คือเป็นคนที่มีทุกอย่างดีพร้อมนะคะ คือดีเกินกว่าที่คุณคิดไว้ด้วยซ้ำนะ อาจจะทำให้คุณลังเลเนาะ อันนี้ก็ขาดเกิน อันนี้ก็เยอะเกิน แล้วฉันจะไปทางไหนดี ไปทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะ โชคดีอยู่ข้างคุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเลือกอะไรที่มันดีที่สุดสิคะ เพื่อตัวคุณเองใช่ไหม เราอย่าไปด้อยค่าตัวเราเองว่าโหเราไม่คู่ควรกับอันนั้นอันนี้ไม่ได้หรอก การที่มีบางอย่างที่ดีกว่าผุดเข้ามาในชีวิต นั่นหมายความว่า Universe เห็นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้น ก็ขอให้โอบรับคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต คนคนหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยพลังงานเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไปมาหาสู่แดนไกลอยู่พอสมควรเนื่องจากเป็น Chariot นะคะ ส่วนพลังงานคนคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่อายุ อาจจะไล่เลี่ยกันกับคุณไม่มากกว่าคุณสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่รูปร่างบุคลิกหน้าตามีเสน่ห์แล้วก็เจ้าชู้ ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่เคร่งขรึม แต่ว่ามีความอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติก บุคลิกหน้าตาอบอุ่นสบายใจหน้าตาดีนะคะ สวยหล่อแหละนะ เป็นคนที่ดูภูมิฐานมีทุกอย่างพร้อมให้กับคุณ คุณก็จำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะไปในทิศทางไหนสำหรับราศีพฤษภคนนี้เนื้อคู่ของคุณมาอยู่แล้ว แต่ก็ต้องระวังตัวหลอกด้วย ซึ่งเป็น The Devil ซึ่งดูไม่ยากนั่นแหละนะ ดูตามที่ไพ่บอก ตามที่อาจารย์ซันบอก แล้วก็จะได้ตัดสินใจเลือกได้ถูก ปัญหามีอยู่ว่าบางทีจักรวาลจะส่งคนที่ไม่ใช่มาทดสอบเราก่อน เราก็ต้องเลือกให้ดี อย่ารีบเลือกนะคะ ใช้เวลาหน่อย แล้วคุณจะได้คนที่ดีสมใจ ระยะเวลาการเจอเนื้อคู่ก็อยู่ที่หมายเลข2นะคะ 2 สัปดาห์ถึง 2 เดือนบวกหรือลบก็ได้ หรืออาจจะเจอภายในเดือนตุลาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะเจอผ่านทางการเดินทางค่ะ แล้วก็โซเชียลมีเดีย ทีนี้ คนคุยไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนใช่ไหม คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีทุกอย่างพร้อมโปรไฟล์ดี ดังนั้นคนที่ลักษณะแบบนี้จะใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกค่อนข้างที่จะช้า ถามว่าเดือนตุลาคมจะชัดเจนในระดับเป็นแฟนไหม ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เขาจะซีเรียสกับคุณมากขึ้น เช่น คู่ไหนคุยกันแล้วยังไม่ได้เจอกัน มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหา มีเกณฑ์ว่าจะมาออกเดท แล้วก็แนวโน้มเป็นไปในทิศทาง2ไม้เท้าก็คือทิศทางที่ดีนะคะในทิศทางที่ยัง keep contact กันอยู่ ในทิศทางที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้แบบยาวๆนะคะ ถามว่าเขามีตัวเลือกไหม เขาก็มี ตัวคุณก็มี ดังนั้นคุณจะต้องเลือกระหว่างคนที่ไม่ชัดเจนคนนี้กับอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา หรือเข้ามาแล้วว่าใครมีพลังงานของการเป็นคู่แท้ที่ซีเรียสจริงจังจริงใจกับคุณมากที่สุด ใครที่ไม่เล่นเกมไม่มามาหายหาย หรือว่าเจ้าชู้มากมายอะไรแบบเนี้ยก็ตัดออกไปได้เลย จริงๆตัวคุณน่ะรู้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างคุณอยู่ แต่คุณจะต้องไม่ปิดหูปิดตาตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะ ความชัดเจนมันจะอยู่ในระดับที่ ประมาณ 40% อะนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะเจอตัวคุณก่อน หรืออยากจะเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเคยได้เจอกันแล้ว ความชัดเจนถึงจะมาหลังจากนั้นอีก 2 เดือนขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยมาเช็คกันใหม่ก็ได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่บ้าง คนมีคู่แพลนการแต่งงานยังไม่มีเกิดขึ้น แต่ว่า ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คู่ของคุณจะสวีทหวานกับคุณเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีเวลาไปหาเขา เขาก็จะเดินทางมาหาคุณเอง ทีนี้ไพ่เดวิลกับไพ่เอ็มเพรสมันขึ้น ก็ระวังเรื่องการมีบุตร ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมก็คุมอะไรใช่ไหมให้เรียบร้อยอะนะคะ ก็คือรู้จักการระมัดระวังป้องกันตนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คู่ของคุณจะค่อนข้างคลั่งรักคุณมากเป็นพิเศษเลยสำหรับเดือนนี้ก็ระวังเรื่องการหึงหวงนะ คู่ของคุณอาจจะหึงคุณหวงคุณเป็นพิเศษ ช่วงเดือนนี้คุณอาจจะยุ่งๆเรื่องงาน หรือมีเกณฑ์การจะต้องไปไหนโดยที่ไม่มีเขา เขาก็อาจจะรู้สึกหึงหวงคุณ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดงอนเงินกันบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากหรอก ความรักยังดีอยู่ยังไปได้ แต่เกณฑ์เรื่องการแต่งงานเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นในปีหน้ามากกว่า ในช่วง2ไม้เท้าหลังเดือน2ของปีถัดไป ถึงจะมีการพูดคุยวางแผนเรื่องอนาคตเกิดขึ้นสำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ เดือนตุลาคมก็เป็นเดือนที่ enjoy มีความสุขกับคู่ของคุณไปก่อน สวีทหวานกันไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับราศีพฤษภนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ